สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผม Saiber และเกมโยกังครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นของโยกังใน part ที่1 part ที่ 1 เราจะแนะนำอาชีพนะครับผมว่าเราควรเล่นอาชีพอะไรนะฮะเอาละแนะนำเลยนะผมนะอาชีพแรกคืออาชีพดาบนะครับผมอาชีพดาบเนี่ยจะเป็นอาชีพที่โจมตีหมู่เนาะจะเก่งตอนประมาณเซียน5เซียน6นะครับผมก็คือจะเก่งเมื่ออีกประมาณ1ปีข้างหน้านะฮะกว่าจะถึงนี่ก็น่าจะเกิน1ปีเลยนะครับผมนะจะไม่เก่งตอนนี้จะเก่งอีกที่ เดี๋ยวนะ จะเก่งประมาณเลเวล55อีกครั้งหนึ่ง55มันจะมี skill หมู่เป็นอาชีพแรกเลยนะฮะแรกๆเลยที่จะมี skill หมู่เนาะ นะฮะอีกทีนึงก็เก่งอีกทีก็เซียน5เซียน6นู่นเลย แล้วผมต่อไปเป็นกระบี่นะผมห้ามเล่นครับผมเพราะว่ามีคนเล่นเยอะเกินไปเมื่อก่อนมันเป็นอาชีพที่เท่มากนะผมแล้วก็มีคนเล่นเยอะจนสุดท้ายโดน nerf นะครับผมก็เลยกลายเป็นอาชีพไม่เก่ง ต่อไปอาชีพทวนผมนะอาชีพนี้จะเก่งประมาณเซียน1เนาะ ถ้าเล่นให้ดีแป๊บเดียวก็ ไม่ถึงอาทิตย์ก็จะสามารถเซียน1ได้นะครับมันเข้ามาในช่วงกิจกรรม นะเมื่อถึงเซียนแล้วจะมี skill หมู่เนาะงัดหมู่ตีแรงป้องกันสูงนะฮะ แล้วก็มีคลั่งพายุคลั่งทลายสิ้นแทบจะตลอดเวลานะฮะแล้วก็มี skill หมู่ด้วยอันนี้ดีนะฮะ เอาละต่อไปผมนะอาชีพธนูนะครับผมเฮ้ยกลับมาที่ทวนก่อนทวนเนี่ยจะทำให้ ทั้งปาร์ตี้คลั่งได้ด้วยนะฮะก็จะถือว่าเป็นอาชีพที่ดีนะครับผมในปาร์ตี้ควรจะมีติดเอาไว้ ต่อไปอาชีพธนูนะครับผมก็จะ ถ้าเน้นจะตีธรรมดาฟาร์มมอนแบบไม่ใช้ skill เลยประหยัด mana นะแบบไม่ใช้บอทมังกรก็แนะนำให้ใช้ธนู ตีธรรมดาเท่านั้นห้ามใช้ skill ในดันเซียนเลเวล110ขึ้นไปเนี่ยที่เข้าดันเซียนได้เนี่ยธนูจะโดน nerf damage ด้วย ต่อไปอาชีพหมอเนาะต้องเอาไว้ heal นะผมเหมาะสมสำหรับทุกปาร์ตี้ต้องมีนะฮะ ต่อไปนินจานะผมถ้าจะไม่อยากใช้ skill อยากจะโจมตีธรรมดาแต่ว่าจะต้องวิ่งเข้าระยะประชิดนะผมก็นินจาก็เก่งนะครับผมเป็น2อาชีพที่โกงนะครับผมธนูแล้วก็นินจา นะครับแล้วก็ปาร์ตี้เนี่ยจะเป็นก็ต้องมีเหมือนกันก็ยังได้นะครับผมเพราะว่าเวลาแทงมอนเนี่ยนะครับผมมอนจะติด debuff ด้วยนะครับ ต่อไปอาชีพหินนะฮะ ในปาร์ตี้ก็ควรมีแค่ตัวเดียวพอนะฮะ เวลามันโจมตีเนี่ยมันจะลด พลังโจมตีของ monster ได้ครึ่งหนึ่งนะฮะก็ถือว่าดีเลยนะอาชีพนี้ แต่ว่าถ้าเอามาโจมตีเฉยๆเนี่ยนะครับผมไม่ work เลยนะแต่ถ้าเอามา debuff มอนนะผมจะดีมากเลยนะฮะ ต่อไปนักสู้นะครับผมอันนี้ไม่ค่อยเห็นใครเล่นเนาะอันนี้เราพูดไม่ได้นะครับผมนะ อาชีพนี้เป็นกึ่งฮีโร่นะก็คือเวลาตายแล้วเนี่ย EP ก็จะโดนหักลบนะฮะ <laughs> หักลบแต่ว่า EP จะไม่ลดกลับนะครับผมจะโดนโทษนะฮะ แล้วก็ไม่สามารถเป็นอาจารย์ให้กับอาชีพอื่นๆได้ด้วยนะครับ เป็นลูกศิษย์ไม่ได้ นะฮะผมเป็นอาจารย์ได้เป็นอาจารย์ได้แต่เป็นลูกศิษย์ไม่ได้ นะฮะต่อไปอาชีพฮันกวางอาชีพนี้ไม่สามารถเป็นอาจารย์ให้คนไม่สามารถเป็นลูกศิษย์ได้เลยนะฮะ อาชีพต่อตั้งแต่ฮีโร่ตั้งแต่นักสู้ฮันกวางฮารินเมจินโนโฮมิโกะนะครับผมไม่สามารถเป็นลูกศิษย์ได้นะฮะเป็นอาชีพฮีโร่นั่นเองครับ นะเป็นได้แค่อาจารย์เนาะ ฮันกวางเป็นอาชีพที่ค่อนข้างโกงนะฮะต้องเรียกว่าโกงเลยแต่เปลืองมานามากนะครับผม จะโจมตีเป็นเวทเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นนะต้องระวังการโดนการป้องกันนะใน PVP นะครับผม นะจะมีการป้องกันเวทเนี่ยจะตีไม่ค่อยจะเข้าสักเล็กน้อยนะครับผมต่อไปอาชีพฮารินก็เหมือนกระบี่นะครับผมโดน nerf ไปแล้วอย่าไปเล่นมันจบ ไปที่แมยูจินอาชีพนี้โจมตีเวทระยะไกลได้ค่อนข้างแรงมาก บอกแล้วว่าถ้าเล่นธนูตีเวทเนี่ยเล่นแมยูจินจะดีกว่าตีแรงมากนะฮะ แรงแบบแรงมากๆด้วยนะครับผม ต่อไปโนโฮนะครับผม อาชีพนี้เก่งพอๆกับทวนเลยมันมีปานที่ กระจายออกนะรอบตัวนะครับผมแต่ว่าไม่ได้มีข้างเยอะแบบทวนนะ ก็ถือว่าอาชีพนี้ก็ค่อนข้างดีแต่ให้เลือกก็เลือกทวนก็ได้โนโฮก็ได้นะแต่ไม่มีข้างนะไม่มีข้างให้ปาร์ตี้นะ ตามด้วยนะครับผมมิโกะอาชีพนี้จะบางแต่ตีแรงมาก จบ <laughs> บางแต่ตีแรงจบเลย อาชีพก็ในโยกังก็จะประมาณนี้